หลังจากที่เราติดตั้งโปรแกรมเสร็จ เราเปิดโปรแกรม AutoCAD ขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง เราก็จะเจอว่าที่แถบทางด้านขวามือของจอ ก็จะเจอไอคอนที่เพิ่มเติมเข้ามา ซึ่งชุดนี้ทั้งหมดก็จะเป็นไอคอนสำหรับเครื่องมือ วาย คิว Arc อีกจุดหนึ่ง ก็จะปรากฏที่เมนูบาร์ซึ่งก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ หลังแถบ Express ซึ่งก็จะเป็นตัวอักษรที่เราอ่านอ่านไม่อ่านไม่ได้นะครับ ในที่นี้ตรงนี้จะเป็นภาษาจีนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการว่าเราจะเปลี่ยนจากภาษาจีน ตรงนี้ ถ้าเราคลิกเข้ามาเนี่ยนะครับ จะเป็นภาษาจีนทั้งหมดเลย ซึ่งเราก็จะอ่านไม่ได้นะครับ เราจะเปลี่ยนยังไง เดี๋ยวเราไปเตรียมไฟล์ใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างไฟล์งานใหม่ขึ้นมาอีกไฟล์หนึ่ง เพื่อที่ รองรับสำหรับการเขียนแปลนนี้ พอเราเปิดไฟล์ขึ้นมาใหม่แล้ว เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนภาษาของเครื่องมือ วาย คิว อาร์ ก่อน คำสั่งที่ใช้ในการเปลี่ยนภาษาคือ วาย คิว Lang นะครับ ให้เราพิมพ์ที่แท็บ Command เลย วาย คิว แล้วก็ Lang ตัวนี้นะครับ ตัวที่สอง พอเราคลิกเสร็จก็จะขึ้น หน้าต่าง ให้เราเปลี่ยนภาษา ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นภาษาภาษาจีนนะครับ ในที่นี้ให้เราเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ English แล้วก็คลิกโอเค รอสักพักหนึ่งนะครับ สักครู่เดียว เพื่อตัว ตัวเปลี่ยนภาษา ก็จะเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้เราอ่านไม่ได้ ก็จะกลายเป็น วาย คิว อาร์ พอเราคลิกซ้ายขยายเข้าไปดู ก็จะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด อันนี้คือวิธีการเปลี่ยนภาษา ขั้นตอนถัดไปแปลนนี้เราใช้หน่วยเป็นเมตร เดี๋ยวเราจะกำหนดหน่วย unit ก่อนนะครับ ให้เราพิมพ์ unit unit U N I T S ตัวนี้เราเป็นหน่วยเป็นนิ้วนะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็นเมตร แล้วก็คลิกโอเค เสร็จแล้วให้เราตรวจสอบหน่วยของ วาย คิว arc อีกทีหนึ่ง พิมพ์ วาย คิว unit ตัวนี้เลยนะครับ คำสั่งเหมือนของ AutoCAD เลย เพิ่มแค่ วาย คิว ไปข้างหน้า ตอนนี้ ที่ วาย คิว arc ก็จะเป็นหน่วยเป็นเมตรเช่นกันนะครับ ถือว่าถูกต้องนะครับ เราก็คลิกโอเคไปเลย นี่คือวิธีการเปลี่ยนหน่วย เป็นเมตร ก่อนที่เราจะเริ่มเขียนตัว แปลนบ้านชั้นเดียว คำสั่งแรกที่เราจะใช้สำหรับการเขียน ก็คือ เส้นกริดตรงนี้นะครับ เส้นกริดตรงนี้เราจะต้องป้อนค่าอยู่สองอย่าง ก็คือค่าระยะห่างระหว่างคอลัมน์ และก็ระยะห่างระหว่างแถวนะครับ คอลัมน์เราจะนับจากซ้ายไปขวา ส่วนตัวแถวเราเราจะนับจากล่างขึ้นไปข้างบน คอลัมน์เราจะป้อนเป็น สี่ สาม นะครับ แล้วก็ส่วนแถวเราจะป้อนเป็น สามจุดห้า สอง แล้วก็ สี่ ซึ่งคำสั่งที่เราจะใช้ก็คือ zxw เราก็พิมพ์ z นะครับ z x w กด enter ปึ๊บ พอขึ้นมาแบบนี้ถ้าเกิดว่าภาษาตรงนี้ยังไม่เปลี่ยนนะครับ ให้เราปิดไปก่อน สังเกตว่าจะเป็นภาษาจีนเราจะอ่านไม่ได้ ปิดไปก่อนก็ใช้ yq length อีกทีหนึ่ง yq yq length เปลี่ยนภาษาอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็คลิกโอเคพิมพ์คำสั่งนะครับ z x w enter ตอนนี้ก็จะเป็นภาษาอังกฤษให้เราแล้วนะครับ ด้านบนตรงนี้ให้เรา ป้อนคอลัมน์ก่อน คอลัมน์สี่แล้วก็เคาะหนึ่งครั้งแล้วก็สาม เนื่องจากว่าเรามีอยู่แค่สองช่องนะครับ ถ้าเกิดว่ามีมากกว่านี้เราก็เคาะออกไปอีกทีหนึ่ง ถัดไปข้างล่างก็จะเป็น สามจุดห้า เคาะหนึ่งครั้ง สอง เคาะหนึ่งครั้ง สี่ เราก็คลิกโอเค ตรงนี้ให้เราป้อน main scale เป็น หนึ่งต่อ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ หนึ่งต่อ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็คลิกโอเค เราก็จะได้เส้นกริดมาแบบนี้ เราก็คลิกวางได้เลย ปึ๊บ คำสั่งมีแค่นี้นะครับ สำหรับการสร้างเส้นกริด เดี๋ยวเราไปดูคลิปถัดไปครับ